นี่ก็คือการประชุมนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์สำหรับนักดนตรี
สุดท้าย
คนแรกนะแนะนำตัวหน่อยเร็ว
แล้วทีนี้ก็
น้องออย
ผม
มือกลองออยครับผม
ไอเปียครับ
จำปาแล้วก็ปล่อยสามเพลง
ผมพูดติดอ่างครับ
นักร้องไม่มีสังกัด
แล้วก็ปล่อยสามเพลง
เมื่อกี้เขาบอกว่าพูดติดอ่างเดี๋ยวพูดให้ฟังหน่อยครับ
ไม่ติดครับผม
พูด
ที่พูดมานี่มันเป็นเรื่องที่
ที่
มันไม่ใช่อะพี่ มันไม่ใช่
เรียกได้ว่าเป็นการแสดงว่างั้น
ครับเป็นการแสดงครับ
แหม
มาดูคนหนึ่งครับ แนะนำตัวหน่อยเร็ว อันนี้มืออะไรมือโปร
มือปืน
มือปืน
การยาง
ดูข้างหลังสิครับว่าคนนี้ใคร
กูเสียอธิบาย
คิดว่าเขาเป็นใคร
พี่แซงครับผม
คิดว่าเขาเป็นใคร แนะนำตัวหน่อยครับ
ฮะ
แนะนำตัวหน่อย
อะไรนี่อัดวิดีโอบอก
ใช่แล้ว
โอ้ยไม่เอาหรอกเขิน
เอาครับมาถ่ายคนต่อไปครับ มือลิง
นี่มืออะไร
วัว
โอหันหน้ามาหน่อย
มืออะไรครับ
เราอะ
มือลิงครับ
ทางนู้นทางนู้น
เดี๋ยวเรามาดูนักร้องกัน อะไรนะเขาร้องเพลงอะไรนะ
หมอล
ไม่ใช่เพลงนั้นนะ
ำผู้ชายคนแรก
เออผู้ชายคนแรกเป็นยังไงครับ ผู้ชายคนแรก
ไม่รู้ไม่เคยมี
เขามีแต่ทอมคนแรกครับ
มาแล้วครับความลับ
เขามีแต่ทอมคนแรกเขาไม่
อันนี้ครับ
ผู้ชายคนแรก
เขาคิดว่าเนื้อคู่ของเขาอยู่คุ้มนน อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่
ใคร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 
ไม่รู้ค่ะ
ที่พูดมาเนี่ยโกหกครับผม
จำปา
ไม่เชื่อครับถาม
โกหกด้วยความจริงใจครับ
ทอมคนแรกครับไม่ใช่ผู้ชาย
จำปาก้อนเราจังเพลง
ไม่ได้โกหกครับผม
อันนี้เขามือกลองเขาไม่เคยมีผู้หญิงคนแรกนะเขามีแต่กระเทยคนแรก
วันนั้นไประเบิดตูดเชื่อมกันอยู่
อัพ
อะไร
นี่มือ
มือปืนอันนี้มือปืน
นี่มือปืน ดูหน้าชัดๆโหดแค่ไหน
มือปูนครับหันหน้ามาหน่อยครับ
สังหารมือกีฬา
กลัวกล้องครับ
สังหารมือกีฬา
มือปืนย่านกล้อง
โอ้พันสุก
อันเนี้ย
อย่ามาทาสดตอนนี้ ไปฮอดพุ่นจีให้ทายอีหลีเลยเอา
อันนี้ชื่อโบครับฉายาคือสังคัง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจุเล็ก เต้ยเรียกว่าจุเล็ก
ครับ
อันนั้นโปรดิวเซอร์ของเราครับ
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์ของเราครับพี่เตยครับ
สามเพลงยาว
โปรดิวเซอร์
ไปไหมจำปาเสร็จสามเพลงแล้วก็ละครลง
คนควบคุมคนดูแลคนผลิต
ใครครับใครคือคอนบอยครับ
รู้จักคำว่า
นักร้องคอนบอยครับ
รู้จักคำว่าเซอร์ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
แองกี้เบิร์ดครับบีสแมว
ปัญญาอ่อนแล้วครับ
ติดตามได้ครับว่าคลิปนี้จะลงใน Facebook หรือเปล่า
อ้าว
แล้ว
เรากำลังจะเผยความจริงครับ เร็วๆนี้
รู้สึกว่าหน้าเขาจะใกล้มากเลย
ทอมคนแรก
ไม่เคยมีอะไรสักอย่างอันนี้ผู้ชายคนนี้เขาไม่เคยมีผู้หญิงคนแรกแต่เขามีแต่กระเทยคนแรก
ไม่มีหรอกครับกระเทย
วันนั้นครับไประเบิดตูดกันด้วยครับ
บอกแม่ว่า แม่แม่
เขาจำได้
มาซ้อมดนตรีนะแม่
ว่า
แต่ที่ไหนได้ครับไประเบิดตูดกระเทย
วันนี้ครับ แม่งหมดทุกอย่าง โอ้ ทั้งคอมทั้งกระเทยครับผม
ได้ไปแข่งอยู่อุบลไหม
ไปแล้วครับครั้งหนึ่ง
ปี
ไปครับพี่แต่ว่าละเมอว่ากูไปซีโง่
เฮ้ย on air แล้วนี่
เอาเข้าใจหรือยังเร็วๆจะได้ไปปี
เข้าใจนะมันมีแต่เว้า
พูดต่อครับ
พูดไม่เป็นครับ
พี่บอส เขาบอกว่า
พูดไม่ค่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงจะไปไหนกูจะไปซีโง่